Art for All มูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ จัดงานเสวนาการยกระดับวิถีชีวิตผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการอย่างยั่งยืน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อมูลเชิงสถานการณ์ที่มูลนิธิได้ขับเคลื่อนอันเป็นประโยชน์แก่คนพิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการไทย ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ โดยเชิญบุคคลชั้นนำจากภาครัฐ เอกชน และภาคประชาสังคม มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง ได้แก่คุณประสงค์ องค์ปรีชากุล จากองค์การสหประชาชาติ คุณกอบการ วัฒนวรางกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทย คุณกฤษณะละไล ประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล และดร.วิเชียร ชุมไธสง นายกสภาทนายความ โดยมีศาสตราจารย์ ดร.ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้ดำเนินการเสวนา
ครับ โครงการดีเด่นแห่งชาติศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All เนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2539 ปีนี้เป็นปีที่ 28 โดยแนวคิดก็คือการพัฒนาผู้ด้อยโอกาสผู้พิการ ในทุกๆกลุ่มประเภทก็คือตาบอด หูหนวก แขนขาขาดแล้วก็ปัญญาอ่อนรวมไปถึงคนไม่พิการให้มาเติมเต็มกัน ดูศักยภาพดูจุดเด่นของแต่ละคนนัยยะก็คือคนตาบอดเนี่ยอาจจะทำหน้าที่เป็นปากเป็นหู คนหูหนวกเป็นตาให้กับกลุ่ม คนที่ขาดแขนขามีสติปัญญาก็เป็นสมองให้เพื่อน โดยที่คนปัญญาอ่อนแต่มีร่างกายสมบูรณ์ก็เป็นแรงกาย ผ่านการประสานของคนไม่พิการที่มีจิตใจงดงาม 5 คนก็รวมเป็นหนึ่งอัจฉริยะ โดยใช้ศิลปะเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นสื่อในการพัฒนา จุดประสงค์เมื่อ ทศวรรษที่ 1 ทศวรรษที่ 2 ทศวรรษที่3เนี่ยก็คือต้องการที่จะเปลี่ยน mindset ให้ทุกคนได้สัมผัสว่าเรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แล้วก็สามารถพัฒนาได้ คนพิการที่เกิดมาโดยความยากลำบาก หรือคนยากจนที่เกิดมาท่ามกลางความขัดสน ก็สามารถพัฒนาได้หมด เอาตรงนี้มาปรับเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตนะโดยสอนแนวคิดเรื่องของการก้าวข้ามขีดจำกัดนะว่าทุกคนสามารถทำได้ ในขณะเดียวกันคนที่ไม่พิการเข้ามาร่วมกิจกรรม เห็นคนพิการที่สามารถทำได้ก็เกิดพลังลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ลูกหลานที่เกิดมาด้วยบนกองเงินกองทอง ซึ่งไม่เคยเห็นคุณค่าชีวิตเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปนะครับตอนนี้ 3 ทศวรรษแล้วเนี่ยนะครับก็มีผลงานออกมามากมาย เยาวชนที่พัฒนาเติบโตไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมเป็นที่น่าชื่นใจนะก็คิดว่าในทศวรรษที่ 4นะก็ควรจะต้องมาขับเคลื่อนใหม่ในเรื่องของการให้ความรู้การศึกษาเรื่องการ up skill re skill ทำให้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่วิชาชีพได้แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตนะครับแล้วก็โดยที่เราก็จะไปสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้มีการรับคนพิการเข้าทำงานมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกัน Art for อาจจะเป็นหน่วยงานในการที่จะเทรนนิ่งให้ความรู้แล้วก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่โลกของงานอยู่ๆเลยเนี่ยให้หน่วยงานเข้ามารับคนพิการเลยก็อาจจะตกใจดังนั้นก็ลองไปดูว่ากฎหมายที่ให้รับคนพิการเข้าไปเนี่ยบางหน่วยงานก็ไม่รับนะครับบางหน่วยงานก็รับฉะนั้นหน่วยงานที่ไม่รับก็ไม่ใช่ว่าเขาจะปฏิเสธแต่ไปใครลึกๆแล้วก็คือเขาไม่รู้จักแล้วก็เขาอาจจะกลัวว่าจะทำกับคนพิการไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นบทบาทต่อไปในทศวรรษที่ 4 ที่เราจะลุกขึ้นมาเทรนแล้วก็เชื่อมกับโลกของงานต่อเรื่องอาชีพให้ครบวงจรนะให้ลุกขึ้นมายืนอยู่บนแนวหน้าของสังคมได้จริงๆเราพัฒนามา 30 ปีจำนวนหนึ่งก็กลับมาเป็นวิทยากรแล้วก็มาช่วยเหลือเราครับ ก็ตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นแนวคิดของพวกเรานะลุกขึ้นมาคิดแล้วก็เริ่มขึ้นมาทำไม่ใช่ระบบ top down ถ้าระบบ top down เนี่ยภาครัฐมีนโยบายก็อาจจะสิ่งแรกที่ต้องมาเลยงบประมาณอาคารสถานที่บุคลากรแต่ของเราเนี่ยคิดกันขึ้นมาก็ได้แต่สะท้อนไปที่รัฐให้รัฐว่ารีบมาเห็นเราเถอะเพราะว่าเราก็แก่เฒ่าแล้วเนี่ยทำตั้งแต่ ไม่แก่เท่านี้จนวันนี้ <laughs> ก็จะ70อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมฉะนั้น มองซ้ายมองขวาโครงการต่างๆดีๆเนี่ยล้มหายตายจากไปเยอะเสียดายถ้าภาครัฐนี่นะมาดูพวกเนี่ยดูกิจกรรมดูโครงการต่างๆที่ดีแล้วไปฟูมฟักไปรดน้ำพรวนดินไปใส่ปุ๋ยแล้วคนเหล่านี้ก็จะมาช่วยสังคมได้เพราะกำลังของภาครัฐเองเนี่ยจะไปทำทั้งหมดมันไม่ได้หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งการทำด้วยหน้าที่ทำด้วยหน้าที่เนี่ยต่างจากทำด้วย ความอยากจะทำอันนี้มีงาน มีภาระทำแต่ด้วยความที่เห็นแล้วอยากจะช่วยคนพิการแล้วก็ลุกขึ้นมาทำด้วยใจรักอ่ะ มันต่างกันนั้นก็อยากจะเสนอภาครัฐว่าตอนนี้ลองมาดูนะแล้วก็ดูทั้งประเทศว่าเรามีกิจกรรมอะไรดีๆแล้วเข้าไปฟูมฟักและให้คนเหล่านั้นทำว่าสังคมไทยเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยมองคนพิการเปลี่ยนไปเยอะกับปัจจุบัน ก็ช่วงที่เป็นคณบดีอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เราก็บอกว่าไม่ ไม่ทำงานเพื่อคนพิการ แต่จะทำงานกับคนพิการ ก็จ้างคนพิการมาเป็นผู้ช่วยนะตาบอดคนหนึ่งหูหนวกคนหนึ่งแขนขาดคนหนึ่งปัญญาอ่อนคนแล้วไม่พิการคนหนึ่งตอนนั้นมี5คนก็มีเสียงสะท้อน จากชุมชนเหมือนกันว่าอาจารย์ชนรงค์สร้างภาพไม่สวย ในมหาวิทยาลัยนะแต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกไม่น้อยที่มาชมว่าโอ้โหภาพนี่งามเหลือเกินอันนี้เป็นทัศนคติที่มันต่างกันบางคนเห็นคนพิการแล้วรู้สึกหดหู่แล้วก็ไม่เป็นสุขนะเนี่ยในมุมมองที่หดหู่ไม่เป็นสุข เนี่ยก็คือทัศนคติมันไม่ใช่แต่ในขณะอีกมุมมองหนึ่งว่าสวยงามคนพิการได้มีงานทำคนพิการได้มาพัฒนาความรู้มีอาชีพนะจริงๆอย่างผมก็มองในความสวยงามนะผู้คนพิการก็มาช่วยกันแล้วก็ทำงานได้อันนี้ก็ทัศนคติตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะเชื่อว่าตอนนี้คนมองคนพิการเปลี่ยนไปสมัยก่อนเนี่ยเราเคยอยากจะเปิดร้านกาแฟร้านอาหารคนพิการแล้วท้ายสุดเราเปิดไม่ได้เพราะว่าคน ผู้เชี่ยวชาญบอกถ้าเปิดไปก็เจ๊งไม่มีใครกล้ามากินหรอกแต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมเปลี่ยนไปละมีร้านอาหารคนพิการใช่ไหมแล้วก็ของคนพิการที่ทำคนก็กล้าซื้อกล้าทาน อย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเยอะผมว่าทัศนคติของคนไทยต่อคนพิการใน30ปีเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเปลี่ยนไปเยอะเลยตอนนี้ปัญหาคือการสร้างความร่วมมือนะ ระหว่างการสร้างการมีส่วนร่วม ของทุกภาคส่วนในการที่มาช่วยนะมาช่วยพัฒนาจะฝากนะครับก็ฝากแรกเลยก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยถ้ามีลูกพิการนะท่านอย่าท้อถอยนะอาจจะได้ลูกอัจฉริยะจากที่ทำมาเนี่ยนะแล้วก็เห็นนะโอ้โหอัจฉริยะเยอะแยะเลยนะครับก็ถ้ามองนักวิทยาศาสตร์ดังๆย้อนไปเนี่ยแต่ละท่านก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่อย่างคนที่ไม่ปกติในบางด้านเนี่ยอาจจะเกินในบางด้านฉะนั้นพวกนี้คือ genius ถ้าค้นเจอฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็อย่าหมดกำลังใจมีปัญหาก็มาหารือกับ Art for เราก็มี community สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะมาแชร์กันแบ่งปันความรู้กันนะครับแล้วก็สำหรับครูบาอาจารย์สถานศึกษาไม่อยากให้ปิดกั้นไม่อยากให้การปิดกั้นสมัยก่อนเนี่ยเพราะความกลัวก็ไม่กล้ารับนะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า เยาวชนเหล่านั้นนั่นแหละจะมาเป็นต้นแบบด้วยซ้ำจะเป็นกระจกเงาสะท้อนให้ที่เหลือเนี่ยได้ส่องตัวเองเพื่อพัฒนาขึ้นสำหรับรัฐบาลเองนะสำหรับรัฐบาลเองเนี่ยก็คืออยากให้เอาแนวคิดของ Art for ไปเป็นนโยบายภาครัฐในการขับเคลื่อนอย่างยกตัวอย่างเช่นกรณีของศูนย์การศึกษาเด็กพิเศษอย่างเงี้ยที่กระจายไปอยู่ทั่วประเทศอ่ะถามว่าถ้าเกิดเรามีลูกตาบอดจะถามว่าจะส่งลูกไปไหนต้องส่งเข้ามากรุงเทพกรุงเทพมีที่นั่งเพียงพอไหมไม่มีหรือว่าต่างจังหวัดทั้งประเทศเนี่ยมีจังหวัดใหญ่ๆที่มีศูนย์ตาบอดอยู่ไม่กี่ศูนย์เท่านั้นเองฉะนั้นเด็กตาบอดก็จะถูกเก็บเอาไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่บ้านพ่อแม่ต้องทำงานก็ต้องล่ามไว้นี่เป็นเรื่องจริงนะและมันก็เลยกลายเป็นซ้ำซ้อน แต่ถ้าพัฒนาเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ถ้าศูนย์ การศึกษาพิเศษเปิดขึ้นมารับพิการทุกประเภท <coughs> เข้ามาอยู่ในศูนย์นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นนโยบายที่จะช่วยขับเคลื่อน ได้นำเสนอไปแล้วไม่เคยบรรลุแต่ในเชิงปฏิบัติมันพัฒนาไปไอ้ movement Art for movement อันเนี้ยมันทำให้ศูนย์ต่างๆที่เราเชิญเข้ามาอบรมด้วยแล้วก็มาเห็นการกระทำของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ศูนย์ต่างๆดีใจมากเลยก็รับคนพิการเพิ่มมากขึ้นไม่งั้นแต่ก่อนเนี่ยประเภทเดียว เนี่ยศูนย์ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกตำบลมันเป็นทุกอำเภอแต่ทุกอำเภออย่างเงี้ยถ้าเกิดมีลูกหลานพิการประเภทนึงอ้าวไม่ตรงประเภทกับที่ศูนย์บริการปิดไปอย่างเงี้ยก็เสียดายเดี๋ยวนี้ศูนย์ต่างๆก็เปิดรับกว้างขึ้นแต่ถ้ามันเป็นนโยบายของภาครัฐสั่งมาเลยนะโอ้โหนั่นจะสุดยอดเลยนะครับแล้วส่วนสุดท้ายก็คือภาคประชาสังคมอยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันดูว่าจะร่วมมือกันในแนวไหนร่วมมือแนวที่หนึ่งก็คือว่าอยากให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะถ้า100 คนถ้าเราจ้างงาน100 คนขอให้จ้างคนพิการ1 คนนะว่าทีนี้ถ้าเกิดถ้าท่านมีปัญหาตรงนี้อาจจะมาเชื่อมกับ Art for Art for จะเทรนคนพิการที่มีคุณภาพส่งไปให้ท่านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถ้าท่านจะไม่สะดวกจะโอนเงินอันนี้เข้าไปในกองทุนอันนั้นก็เป็นมิติหนึ่งแต่อยากให้รับคนพิการจริงๆนะครับแล้วเราก็จะเอื้อทีมใหม่นี่ก็จะเอื้อว่าคนพิการเหล่านั้นจะไม่ไปสร้างภาระเพราะว่าบางท่านกลัวว่าจะต้องโอ้โหต้องมาเตรียมกับสำหรับคนสองคนในออฟฟิศเนี่ยเราก็เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย <coughs> โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะมันสามารถ work from home ได้ทำที่ไหนก็ได้อันนี้สุดยอดเลยแล้วก็ดีสำหรับคนผู้ด้อยโอกาสผู้พิการดีสำหรับพวกเราซึ่งเราเนี่ยก็จะแก่แล้วเราก็จะตายยากในวันนั้นน่ะเราก็ต้องเหมือนกันตอนนี้ถอดแว่นก็ตาบอด ลืมมือถือก็เหมือนกับหูหนวกวันไหนไม่มีเลขาก็เหมือนกับขาดแขนขานะจริงๆเตรียมไว้สำหรับ พวกเราทุกคนจะได้มีโลกที่สวยงามมีสังคมที่เป็นอารยะจริงๆครับ